ส้มโอค่ะ
รู้สึกยังไงกับบ้านหลังนี้มั่งคะ
อ่ารู้สึกภูมิใจนะคะ เพราะว่าบรรยากาศอ่าต่างๆเนี่ยคือบรรยากาศปลอดโปร่ง แล้วก็ข้างในก็โล่งกว้างสบายค่ะสะแล้วก็อ่าบริเวณถนนหรืออะไรก็กว้างขวางค่ะ ก็พอดีว่าที่บ้านเฟสหนึ่งนี่ก็ซื้อมาประมาณสิบปีละ ค่ะ ก็อยากจะขยับขยายให้ให้เพิ่มมากขึ้น แล้วก็ ชอบที่ของโครงการนะนะคะก็เลยอ่าตัดสินใจซื้อ หลังนี้เพิ่ม เป็นบ้านหลังแรกนะคะที่ซื้อกับโครงการเสนาแกรนด์โฮมนะคะ ซึ่งอ่าตรงนี้ก็อยู่มาประมาณร่วมสิบปีละ ก็ ไงสโมเชิญดูด้านในนะคะว่าว่า ความสะดวกสบายของที่หมู่บ้านเสนาเป็นยังไงบ้างนะคะ ก็ในเรื่องของวัสดุแล้วก็ การก่อสร้างนี่ต้องยอมรับว่าของเสนานี่มีคุณภาพมาก เพราะตั้งแต่อยู่มาเนี่ยไม่มีไม่มีปัญหานะคะ รอยแตกรอยร้าวหรือว่าในเรื่องของวัสดุนี่ ยอมรับจริงๆว่าตรงนี้ตรงนี้ เราพอใจ แล้วก็ความสะดวกสบายของโครงการเสนานี้ก็คือว่าอยู่ติดถนน
อืมใช่ค่ะ
ซึ่งซึ่งจะเปรียบเทียบกับหมู่บ้านอื่นเนี่ยทางของของเสนาแกรนด์โฮมเขาค่อนข้างจะพร้อมกว่านะคะ ค่ะ เพราะว่าตรงนี้ก็คือบ้านที่อยู่หลังแรก แล้วก็ในส่วนของออฟฟิศที่ที่เราใช้ที่นี่ก็เป็น ที่ทำธุรกิจของเราเหมือนกัน ถามว่าในส่วนถ้ามองเป็นในเรื่องของสถานที่การเก็บเก็บอสังหาไว้ของเสนาเนี่ยคือยังไงก็ก็เพิ่มขึ้น และเพิ่มขึ้นในอัตราก้าวหน้าค่อนข้างสูง นะคะ ถ้าเปรียบเทียบกับกับโครงการอื่นๆเพราะว่าตั้งแต่แรกมาที่มาดูที่นี่ก็คือเราชอบที่ตรงตรงตรงนี้ ดูแล้ววัสดุที่เขาใช้การก่อสร้างอะไรคือคือไม่ไม่เอาเอาเปรียบลูกค้านะคะในในที่ที่เราเจอตรงบ้านแรกนะฮะ ก็คืออย่างรั้วบ้านหรืออะไรเนี่ยก็จะท่วมหัวหมด
อืม
นะคะที่ตัดสินใจซื้อตอนตอนที่ซื้อบ้านหลังนี้ ข้างบนก็คือกั้นระหว่าง
ก็
หลังคาเนี่ยคือกั้นส่วนของใครของมันไม่ได้ต้องไม่ลอดกันไม่ได้คือขโมยอะไรมาก็คือไม่สามารถที่จะเข้ามา
อือฮึ
ถ้าสมมติมีเพื่อนหรืออะไรก็อยากให้มาอยู่ที่นี่เพราะว่าเราเราพิสูจน์มาแล้วว่าโอเคตรงนี้ดีจริงๆค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ